สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่เช่นเดิมครับกับเซกาครับผมนี่กับ เข้าสู่รายการช่อง2 6สตูดิโอกับรายการ Anime Reaction Thailand กับเรื่องคาคือเก่งโคเซนโรมานันกับตอนที่ 5 ครับผมมาเอ้ยเสียเวลาเรามาดูกันเลยครับผมกับ waifu ของเราครับยูเมโกะครับทุยพอ เอ้ย หลังจากที่ผมก็ได้ลองไปโหลดคลิปของคาคือเกนมาดูนะครับผมปรากฏว่าผมไปตอนนั้นผมกำลังโหลดอยู่แล้วผมบอกปรากฏว่ามันมียอดจองอัปเดตยอดจองมาปรากฏว่าคาคือเกนนั้นเจ๊งครับผม ก็ เสียดายกับเรื่องคาคือเกนด้วยที่ยอดขายอาจจะเจ๊งนะครับผมมันก็เสียใจกันด้วยนะแต่นี่แค่ยอดจองนะถ้ายอดขายขึ้นก็โอเคอะแต่ว่าเรื่องนี้มันโอเคมากนะในความรู้สึกผมอะมา ไม่เสียเวลาครับยอดจองก็น้อยก็ช่างแม่งครับผมแล้วก็หลังจากตอนที่5เป็นต้นไปเราจะหายประมาณ2สัปดาห์ครับคือเรื่องนี้จะหายประมาณ2สัปดาห์จะโผล่อีกทีวันที่19สิงหาครับไม่รู้จากทำไมของเขายังไม่รู้เลยหายประมาณ2สัปดาห์มั้งตามที่ผมได้ยินข่าวมาก็คือเขาจะหายประมาณ2สัปดาห์คืองดฉายนั่นแหละ มันกรณีเดียวกับรีเคเตอร์อะ นั่นแหละแล้วก็มาโผล่อีกทีวันที่19เลยคืองดไปที2อาทิตย์อะ เพราะงั้นผมจะว่างในการทำเรื่องอื่นๆได้สบายๆนะผมโอเคไม่เสียเวลาดูแล้วครับผมมาเสียตรงคลิปขอไปเจดีแวนนั้นนิดนึงครับแล้วก็ความเบอร์ขอไปครับผม มาดูตอนนี้ให้เต็มอิ่มฮะแล้วก็เราจะได้คิดถึงในอีก2สัปดาห์ข้างหน้า <laughs> มา โอเค เตรียมพร้อมนะครับ มาโอ้โหยูมิโกะเมลี่ แล้วก็ผู้หญิงปริศนา แล้วก็ไอ้หนุ่มเฮียอภิแพงใช่เป็นไปไม่ได้ เดิมพันสิมาเย็นกับหมูนะ ก่อนนะ ชนะไปครั้งเดียวนะ น่าเชื่อชามาก ไม่แพ้คนบ้าอย่างไงเลยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ ไอชายเฮียหัวร้อนเนี่ยอย่าใช้ความรุนแรงนะเรียกขาบอกอย่าใช้ความรุนแรง ไม่ยกไฟตัวข้ามนะค่ะ มาเทิร์น5แล้วครับ โอ้จะตามมาคาเดลี่ครับ เอาทำไมข้ามมาไอ้หนู ไอ้ คาเดลี่1ชิปเอาวาคาวาตาลิ4ครับผม หลอกลวงให้แล้วนะ คาวาตาลิ1ครับชิวิ2ครับผมคอครับผม ทำไมยูมิโกะยิ้มอ่ะเฮ้ยเมลี่เอาหมูว่ะ เอาว่ะ มักครับผมโดนมักเลยเรียบร้อยเทิร์น6แล้วครับ เมลี่ว่ะ เมลี่กับยูมิโกะไม่มีพิรุธกันแล้วสองคนนี้ นี่เดิมพันอีกเหรอ เอาไง ข้ามอ่ะอ๋อ <laughs> หมูแก้ว <laughs> เอาว่ะ เราตลกเลยเฮ้ย <laughs> ไอสองคนนี้มันมีแผลอะไรได้เลย แหมสาวๆที่สวยเสียของนะ มาออกแล้วเหรอ อันนี้สบัมนี้เหรอ นั่นไง จริงเหรอ เอาวะ โดนใช้เป็นทาสเปล่าวะรู้สึกสงสัยทางคนนี้ละผู้หญิงคนนี้ละ อ๋อ อ้าวนี่มันรู้แล้วว่ะ ก็คือตอนนี้ไม่สบายอยู่นะฮะ โอ้ยไม่สบายแล้วกู เอาที่ เป็นไงกูฉลาดเป็นไงเรารู้นะ นานามิครับผม <laughs> ฝีมือนี่ก็วะ นานามิเอ้ยหน้าตามาสวยๆเฮ้ยเคยเห็นตอนที่แล้วก็สวยนะแต่จะเสียของว่ะตอนนี้ นั่นไง ร่วมมือยูมิโกะนี่เองครับผมแมรี่วางแผนชั่วร้ายมากสองคนนี้ อ้าว เมื่อไหร่เพลงจะมา เมื่อไหร่เพลงจะมา Devil the Devil อะ Devil Devil อะ รอเพลงแม่งมากอะ มาครับ เพลงเป็นเพลงแนวแจ๊สที่ผมชอบเลยไง เป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบนะเพลงแนวแจ๊สอย่างเช่นอีวานเกเลียนนะแล้วผมก็ชอบอย่างหนึ่ง ผมก็ชอบแจ๊สของพวกอีวานเกเลียนสักโอเคอยู่นะ คาเกนนี่โอเคเลยนะผมฟังแล้วเพลินดีอุ้ย ทำไมนานามีหน้าเขินเนี่ย เขินหน้าหื่นมากโอ้โห โอ้โหได้ อยู่ไปโกรธใจเย็น <laughs> โอ้โหเขินเลยใจเย็นอุ้ยอุ้ย อะไร อยู่ไปโกรธจะลวนลามแล้ว เอา วะ ไม่ได้แจ้งเลยนะครับบอกว่าโกงนะ อ๋อ เอาว่าสนุกนะฮะยูเมโกะ จริง <laughs> มันก็จริงอยู่นะ คือการโกงก็ทำให้สนุกได้แหละกูจะโกงไงมันชนะ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันสนุกอยู่นะในความรู้สึกผมอะ <coughs> เดี๋ยวเลื่อนกล้องก่อนโอเคเลื่อนโทรศัพท์ไปแหละ เอาว่ะ โอ้แสบตา อุ้ย การแข่งขันเลิกการหลอกลวงจ้ะ อ้าว <laughs> ประธานปิดไฟให้ด้วยเลยขอบคุณมากเธอ7ครับผม เอาวะ เอาง่ายการโกงนี่มันมีประมาณ10 กว่าอย่างอ่ะ อุ้ย โดนชาติอยู่ใช่ไหมโอ้ยบ้าไปแกเฮ้ย ไอสองคนนี้มันร่วมมือกันอยู่ไง อุ้ยข้ามเลยวะสองคนนี้ เอาวะ เรายังไม่กดที่หนึ่งอยู่ฮะตอนนี้ คนอย่างมึงกับควรเป็นมาก ควรเป็นมากกูอยากรู้มันเป็นไงซาโตมิหนึ่งชิปครับผม เอาวะ โน่ อย่าเห็น อุ้ยเอาแล้วว่ะ จามามิว่ะนั่นไง เรียบร้อย คู่นะฮะ อุ้ยเห็นสภาพมึงมากเลยเดินก้าวครับผม เอาว่ะ นานามิกู ยังโดนใช้เป็นทาสอีกเหรอ นี่แค่10 ล้านเอออุ้ย เรื่องนี้มันสวยสีของจริงอะแต่เสียดายเรื่องนี้ยอดจองมันน้อยอะเสียดายจัง เฮ้ยยูมิโกะ คิดอะไรอยู่ แต่ว่ามีหนึ่งชิปว่ะ เอาว่ะ คือว่าตอนนี้หนึ่งครับผมยูมิโกะข้ามยูแมรี่ข้ามครับ เอาว่ะ <coughs> เอาว่ะ เอาว่ะ นานามินานามิต้องมีแผนอะไรดีอยู่แหละมาร์กว่ะ มาร์คโอ้ยไอ้นี่ชนะเว้ย นานามิ นานามิไม่น่าเป็นท่าในนี้เลยแม่งน่ารักอะนานามิอะ ผู้หญิงน่ารักทุกคนอะ <laughs> แต่ตอนเล่นพนันแม่งสวยสีของมาเลยอะ แล้วล่าสุดก็นานามิฮะโยบิโกะฮะ ใบฟัวทุยใจเย็นๆ จริงเหรอ จ้า มึงไม่ได้รู้ความชั่วร้ายของยูบิโกะหรอฮะ ยังไม่จบนะเหลือรอบสุดท้ายครับผม มา <coughs> เออรู้สึกผ่านไปไวจริงนะ ถ้าดูสองสตินี่มึงจะผ่านไปไวขนาดไหนวะ เอาไง ทำตัวผ่อนคลายแบบนี้นะ ใช่เหรอ อะไรวะ อันนี้เริ่มใช้แผนแล้วฮะ อุ้ยอันนั้น2ชิปว่ะ10ว่ะอุ้ย ลูกไหมอะนานามิลูกไหมอะ99ว่ะ นานามิ เอาว่ะ โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะยังไม่โกรธคิดอะไรอยู่ โอ้ยนั่นเนี่ยจับมามิหนึ่งชิปผมคอครับ <laughs> แมรี่ถึงงงฮะ เอาว่ะ สองคนนี้ไม่คู่จิ้นใหม่มาเนี่ย <coughs> แมรี่ยูมิโกะ มันก็น่ารักไปสองคนนะ เลซัมไม่มีสามครับผม สวยสีของจริงๆไว้เรื่องนี้อุ้ย เอาไงนามิ ชามิครับผม เอายังไม่โกะมาปอบว่ะ เอาวะ อ่ะโอ้ย ทำไมหน้านามิถึงเขินไม่ตลอดนะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะ แต่ยังเห็นฉากเซของอ่ะ ยังเห็นฉากรู้จิตแล้วจะจูบแล้ววันหนึ่งไปโกะ ใจเย็นดิ อยากเห็นสวยเสียอยากเห็นสวยเสียของเขาอ่ะเร็ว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 อยากเห็นนานามิแล้วอ่ะ ว่าจะเป็นไง คนที่เป็นสัตว์อ่ะโอ้อยากจะถูกปลดปล่อยหมดแล้วแหละนะ เดี๋ยวใหญ่ใช่ไหม ยูมิโกะไอบอกว่า อยากใช้ชีวิตอย่างข้าอีกเหรออยากให้มีความว่ากลัวอีกเหรอหรือให้ลำไพ่พอความเมตตาล่ะ เนี่ยจะเป็นไงวะครับ เปิดทางสว่างให้นานามิแล้วครับ สัตว์เลี้ยงทรสมิธโอโอโอนั่นไง รอความหลังฮะอย่าบอกนะนานามิโดนตัดผมอะอุ้ยเอาอุ้ย <laughs> ยังไปโกรธนมใหญ่ไปนะ โอ้โห ทำไมอะ สมัยก่อนเหรอ เออ <laughs> นานามิแบบนี้ก็โอเคนะ ตั้งแต่ประถมเสียง แม่งโรลิสัตว์อ่ะ อุ้ย แต่ว่าตอนมันมีเกะฮะ ตอนที่แพ้นะ นั่นไง อุ้ย นั่นไง โดนแกล้งแล้ว นั่นไงกลุ่มมินี่นี่เอง อุ้ย อุ้ยตัดผมนั่นไง ไอ้นี่อีกแล้ว เล่นอะไรกันส่วนบนวะ รู้สึกรู้ ผมรู้สึกรู้จิตใจของผู้หญิงขึ้นมาทันทีเลย คือนิสัยผู้หญิงเขาไม่ชอบให้ตัดผมใช่ไหม อันนี้ผมรู้อยู่ ผู้หญิงเขาไม่อยากให้ตัดผมแล้วว่าปฏิเสธเลยอะปฏิเสธทันที ถ้าโดนตัดผมแบบบังคับนะอันนี้จะปฏิเสธอันนี้จะรู้สึกเศร้าๆมากๆอะอันนี้ผมรู้นิสัยอยู่ เพราะผมก็ เคยเจอไง เคยเจอในแบบว่าของผู้หญิงอะผมเห็นอยู่ ผมรู้นิสัยของผู้หญิง ผมรู้นิสัยของผู้หญิงคือเขาไม่ให้ชอบตัดผมเลย คือโดนตัดปุ๊บมันเศร้าเลยอะมันจะเป็นเงี้ยแหละฮะ เอาอะนานามิ รู้สึกความกลัวนะ ความโกรธแค้นอยากจะล้างแค้นมันจะเป็นแบบนั้นแหละ อุ้ยโอ้ยสูญเสียของว่ะ เอาวะ รอยยิ้มละ คือมนุษย์ไงล่ะอ๋อนานามิเอาจริงแล้วเว้ย นั่นแหละ อุ้ย นานามิก็นูนอยู่นะ โอเคอยู่ โอ้โหใจเย็น เอาวะ นานามิไม่กลัวนะฮะ อ๋อไม่เรื่องไม่ขาดคิดเลยนะ เชื่อคำพูดประธานยัง เจอบ้า เอออยู่ไปโกรธมันบ้าจริงเว้ย บ้าแต่ <laughs> บ้าแต่เมียวเมียวละ คู่สิบงั้นเหรอ อะไร อะไรวะ อุ้ย10ว่ะ หมูครับผม โอเค แล้วนานามิอ่ะ คู่เก้าครับว้าย นานามิชนะครับผม โอ้ โหน่ารักเลยนานามิเปลี่ยนไว้ฟูทันไหม เอาว่ะ อืม เออสอบครับ อุ้ย เอาวะ โอเคการแข่งขันจบแล้วนะครับ เอาวะ ที่หนึ่งใครเอ่ยนั่นไงแมรี่แน่นอนครับผมเซเลแมรี่อุ้ย นั่นไง นาแมรี่แบบกูภูมิใจ122ล้านละตอนนามิ92เยนครับผมนานามิที่2ครับผม ยังไม่โกะฮะ เอาเกิดอะไรขึ้นจุน เอาเกิดอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้น ฮะ ฮะ What อย่าบอกนะ แอบเปลี่ยนชิปเหรอ ชิปราคาผิดเหรออย่าบอกนะ อย่าบอกว่าพวกมึงสลับเงินกันนะเฮ้ยสองคนเนี้ยอย่าบอกนะ นั่นไงชัดเจนป่ะ ชัดเจนป่ะ กูว่ามึงใช่แน่นอน มึงแอบสลับอะไรกันสักอย่างป่ะ เฮ้ยกูรู้แล้ว ใช่ป่ะใช่ป่ะ นั่นไง <laughs> นั่นไง <laughs> กูคาดไม่ถึงเลยนั่นไง ขีดฉาเกินไปแล้วล่ะ อย่าบอกนะ นั่นไง อ๋อแอบสลับเปลี่ยนกันเหรอ โอ้โหแอบเปลี่ยนกันนี่เอง โอ้โหแอบเปลี่ยนตั้งแต่ตอนไหนวะ โอ้โหแม่งช็อกเลย ไม่ก็บอกแล้วว่าฉันไง <coughs> อ๋อ อือหือ แต่มือก็ยังชนะเนี่ยนะสุดยอดมากเลย เอาวะ ไม่ใช่แค่แกที่โกงคนเดียวเหรอเนี่ย ฮะ อย่าบอกนะพระเอกกู ถึง <laughs> อะไรเนี่ยพระเอกกูโดนแล้ว อ๋อ อ๋อแอบเปลี่ยนกันอ๋อ สองคนนี้ไม่วางแผนแต่แรกแล้วโอนานามิกู โอ้ สองคนนี้มันกอบอวยใหม่เลย เออ ฮะ เออมันมีกฎนะมันมีกฎนะ <coughs> มันกลายเป็นมีเก๋ไม่ใช่สัตว์ เอาว่ะอุ้ย เฮ้ยเลขาเอ้ย หน้าเปลี่ยนแล้ว อย่ามาถามตัวเองมาตัดสินนะครับ โอ้ยนานามิ น่ารักอะ มีใครเป็น fan art ไหม <laughs> เปลี่ยนกูเปลี่ยนไวเลยป่ะตัวขอโทษโทษโทษ ยังไม่โกรธเหมือนเดิมเว้ยนะ เอาวะ แมรี่ภูมิใจเลย ดิโง่ไม่แก้ต่างหากเราเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วไง ไปโกะเอาไงเฮ้ยแมรี่แมรี่กูจับดันไง ไฟช็อตว่ะ เดี๋ยวเลขากูบอกกูจัดการเอง โอ้โห สวยเสียของสวยเสียของมาแล้ว ดารุจิตมาก หน้าโคตร dark โอ้โหเป็นนี่310 เยนนะฮะ อุ้ย หนัก ปึกน่ากลัวชิบหายเลยเลขา ยังรู้ประธานไม่จะน่ากลัวขนาดไหนอะ อู้อู้มา มารีได้เลิกนี่ยังวะ เอ้า นานามิครับผม เอาวะ เสริมก็คือนานามิได้ที่2นะตอนนี้ สุดท้ายก็ไปที่2นี่น้อยลงนะครับผมนี่น้อยลง20 ล้านนะ ไม่รู้สึกแย่เลยนะ อ๋อมีใจความใจกล้าขึ้นมามากขึ้นใช่ไหมนานามิ สู้ๆอย่าให้เป็นสเลงนะ อย่าไปโกะก็ด้วยแบลลี่ก็ด้วยมึงโอ้โหเช็คขึ้นไปเลยนะ เชิญเลย อ๋อแมรี่ไม่ได้เลิกเป็นมิเกะแล้วใช่ไหมโอ้เลิกไปแล้วอ่ะ อ๋อ จะไปกันนะ นานามิเลิกเป็นมิเกะไอ้แมรี่เลิกเป็นมิเกะแล้วนะครับตอนนี้ อะไรนะ <laughs> แต่นางเอกกูยังเป็นมิเกะอยู่นะฮะ สาวคู่จิ้นใหม่นะ แต่ยังไม่กดไปจับอะไรตรงนั้นอะ จับนมนะจับตรงไหนอยู่นะ เรียกคุณเลยว่ะแมรี่ค้างเลย จับตอนที่แล้วได้ไหม อุ้ย หน้าแดงไหม คุณแมรี่ โอ้ย เดี๋ยวไปเกิดเรื่องสุดยอดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เพลงยังงงเลย มาบอก เอาเลยขา เอาวะ เอาประธานให้ไปไหนล่ะ โอ้เราก็คือสำเร็จแล้ว ตรงนี้เดียวเหรอ โอ้มีหนี้น้อยลงนะครับจากตอนแรก300กว่าล้านตอนนี้30ล้านแล้วฮะตอนนี้ บอกไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลยนะ ประธาน <laughs> เลขาชอบประธานใช่ไหม ดูก็รู้เลยชัดเจน ว้ายจบครับผม แหมกำลังอินเลยกู คือเรื่องนี้โอเคมากแต่สุดท้ายก็เจ๊ง <laughs> จบไป โอเคเรามาดูตอนหน้าดีกว่าครับดูให้ขายคิดถึงดูให้ขายคิดถึงฮะ เพราะว่า2อาทิตย์ข้างหน้ามันจะไม่โผล่มาแล้วนะฮะจะโผล่ไปทีก็คือสิงหานู่นนะ14นู่นนะ14 19นะอุ้ย เอาวะ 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 เอาแล้ว ตอนกูว่าตอนหน้ามันมันแน่เกมฆ่าตัวตายเอาแล้วเกมยิงปืนเสี่ยงโชคมาแล้ว ไอตัวที่มาแล้ว โอเคครับก็จบแค่ดีกว่านะก็สวัสดีก็ตอนเรากลับพบแบบวันได้ครับคือเกมกับตอนที่6ภายในอีก2อาทิตย์ข้างหน้าเจอกันแน่นอนครับผมก็ฝันดีครับผมบาย เจอกันอีกที19นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม น่าจะนะเดี๋ยวเช็คก่อน มันมาวันอาทิตย์ ใช่ครับผม19ครับประมาณ18 18ช่วง18 19แล้วล่ะครับโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ